สวัสดีทักทาย FC เบนซ์เทพบอลทุกท่านครับกลับมาเจอกับเบนซ์เทพบอลในวันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 ครับก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ในหน้าช่องวันนี้ครับก็ต้องอยากจะบอกพี่ FC ทุกท่านว่าขอโทษขออภัยทุกท่านที่ติดตามกันในหน้าช่องกันด้วยครับเมื่อวานนี้ทัศนฟุตบอลที่วางไว้ให้ในหน้าช่องขมปีทุกคู่เลยครับนักรบก็ต้องมีบาดแผลคนเราล้มแล้วก็ต้องลุกปัดฝุ่นและก็ต้องลุยต่อไปวันนี้ ขอแก้มือใหม่หน่อยครับจัดมาให้เหมือนเช่นเคยครับ3ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องครับ เมื่อวานนี้ในหน้าช่องทัศนฟุตบอลที่เบนได้จัดวางไว้ให้ครับอาจจะไม่มาตามนัดแต่ถ้าใครได้อยู่ในครอบครัวเบนเทพบอลอยู่ในหมู่บ้านเบนเทพบอลแล้ว ชุดคอลเลคชัน3บวกกับตัวเน้นตัวการันตีที่ทีมงานเบนเทพบอลจัดวางไว้ให้ก็มาตามนัดตามนี้เลยครับผลงานในบ้านสดชื่น5วัน6วันติดๆแล้วครับไม่ว่าจะเป็นชุดคอลเลคชัน3ตัวเน้นตัวการันตีของทีมงานเทพบอลชุดคอลเลคชัน3ชุดคอลเลคชัน4ของทีมงานเทพบอลของเบนซ์เมื่อวานเนี่ยแตกชุดคอลเลคชัน3ดีอกดีใจกันด้วยครับหน้าช่องอาจจะไม่มาตามนัดแต่สมาชิกในบ้านนะครับสมาชิกในครอบครัวก็ยังได้สดชื่นก็ยังได้หวานเจี๊ยบกันอยู่นะครับใครอยากได้เข้าหมู่บ้านใครอยากเข้าครอบครัวเบนซ์เทพบอลปัดขวาไปได้เลยได้นะครับทางเข้าครับ ใต้รูปโปรไฟล์เขียนไปให้แบบชัดเจนแล้วเสียเวลานิดนึงครับอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ FC ทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จครับอ่ะเพื่อมาให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับ3ทีมที่จะมาลังสรรค์และนำมาเสิร์ฟให้เปิดหัวคู่แรก Monday Night พรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้1คู่ครับคิกออฟเวลา 2:00 ตรงเลยเลสเตอร์ซิตี้จะเปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลครับสำหรับคู่นี้โจทย์ตลาดหลักทรัพย์แนวต้านเปิดมาเขายกให้กับฝั่งผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับวันนี้เปิดมาดูเหนือกว่าเลสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างมากคือต้องบังคับชนะไว้ก่อนถึงจะเจ้าถึงจะเจี๊ยถ้าอยากได้เฮเต็มๆนิวคาสเซิลวันนี้ต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง2ประตูค่อยจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆครับ สำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนอยากให้มอง2มุมมองครับมุมมองแรกหน้าบอลอย่างนิวคาสเซิลเชียร์ไปได้เลยครับวันนี้จะบุกมาเบียดชนะเป็นอย่างน้อยและมุมมองที่2เบนอยากให้มองไปที่สูงเต็มเกมครับการันตียืนพื้นจบ90นาทีมี3ประตูให้รับชมครับสำหรับมุมมองที่น่าเชียร์ที่สุดเบนแนะนำให้มองสูงเต็มเกมครับด้วยสถิติทุกอย่างครับ Head to Head ที่จะเจอกันระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับจะ9เกมนะครับ9ใน10เกมหลังสุดรวมทุกรายการครับ นิวคาสเซิลเจอเลสเตอร์ซิตี้ยืนพื้นต้องมี 3 ประตูให้รับชมครับ นัดล่าสุดในลีกที่เจอกันในบ้านนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลเปิดบ้านถล่มไปถึง 4-0 และสถิติเลสเตอร์ซิตี้เหมือนกันครับ 6 ใน 7 เกมหลังสุดบอลออกสูงเหมือนกันครับ นัดล่าสุดแพ้ให้กับแมนซิตี้2-0 ก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-0 ถือว่าคุณภาพแนวรับพร้อมที่จะเสียประตูตลอดเวลาเหมือนกัน และมาเจอกับนิวคาสเซิลวันนี้ คุณภาพแนวรุกดุดันแบบไม่เกรงใจใครเลยครับ ผลงานช่วงที่ผ่านมา 4 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ ไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะมา 3 เกม และเสมอ 1 เกม เกมนัดล่าสุดในลีกเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คครับเบียดชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้2-1 รวมสกอร์แล้วจบ 3 ลูก ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องคิดเยอะครับสถิติบ่งชี้ขนาดนี้ แนวต้านที่เปิดมา over under บ่งชี้ขนาดนี้ แนะนำให้มองไปที่ over score เต็มเวลา สวยจะจัดและสวยมากๆ การันตีจบ 90 นาที ยืนพื้นมี 3 ประตูให้รับชมครับลุยกันต่อในคู่ที่ 2 เบนขอโฟกัสที่กันโชเซราอิตาลี 1 คู่วันนี้ครับคิกออฟเวลา 01:45 นาทีเจ้าบ้านอย่างโบโลญ่าครับทีมลำดับที่ 5 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรองจ่าฝูงอย่างนาโปลีครับสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้โจทย์และแนวต้านกระแสเปิดมา มองว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเปิดมาเสมอไหนเสมอกัน เปิดมาแบบนี้ทัศนฟุตบอลหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ฝั่งผู้มาเยือนอย่างนาโปลีครับวันนี้จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อย แล้วมีสิทธิ์ที่จะเก็บ3แต้มได้ด้วยครับขอต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันครับมาโฟกัสเหตุผลหลักๆก่อนเลยคือตารางคะแนนตอนนี้นะครับจ่าฝูงอย่างอินเตอร์มิลานแข่ง 31 นัดมี 68 แต้มรองจ่าฝูงอย่างนาโปลีแข่ง 30 นัดมี 64 แต้ม และโบโลญ่าลำดับที่ 4 ครับแข่ง 30 นัดมี 56 แต้ม ก็ต้องบอกว่าถ้าโฟกัสหลักๆเลยคือการแย่งแชมป์กันโชเซราณฤดูกาลนี้ของอินเตอร์มิลานและนาโปลีครับเพราะว่าตารางคะแนนตอนนี้ลำดับที่ 1 อย่างอินเตอร์มิลานแข่งมากกว่า 1 นัด แต้มห่างจากนาโปลีอยู่แค่ 4 แต้ม วันนี้ถ้านาโปลีบุกมาเบียดชนะไม่ได้เก็บ 3 แต้มได้ แต้มห่างจะเหลือเพียงแต้มเดียวเท่านั้นครับ นี่คือเหตุผลหลักเหตุผลสำคัญ และมามองโดยภาพรวมกันหน่อยครับ Head to Head ที่เจอกันนะครับนัดล่าสุดในฤดูกาลนี้ในบ้านนาโปลีโชว์ฟอร์มแกร่งครับเปิดบ้านถล่มโบโลญ่าไปถึง3-0 วัดกันด้วย Head to Head เป็นทางนาโปลีที่ดูดีกว่า แต่โบโลญ่าณฤดูกาลนี้ผลงานดีมากครับถ้าวัดกันจากผลงานช่วงที่ผ่านมา 6 เกมหลังสุดชนะรวดหนำซ้ำในการเล่นในบ้านตัวเอง 9 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลย 8 เกมล่าสุดในบ้านชนะรวดถือว่าเล่นดีเป็นทุนเดิม แต่ถ้าวัดด้วยโมเมนตัมกระแสและแรงจูงใจนาโปลีวันนี้โอกาสจะเก็บ 3 แต้มก็มีสูงเหมือนกันเชียร์นาโปลีสวยจะจัดและสวยมากๆการันตีความสดชื่นปิดท้ายสวยๆขอไปโฟกัสที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีก1คู่ที่น่าสนใจครับ คิกออฟเวลา 2:45 นาทีครับสปอร์ติ้งลิสบอนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบราก้าครับด้วยโจทย์และแนวต้านเปิดมาคู่นี้เขายกให้กับเจ้าบ้านอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนครับวันนี้เปิดมาดูเหนือกว่าบาก้าทีมลำดับที่ 4 ค่อนข้างมากครับคือวันนี้สปอร์ติ้งลิสบอนต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง 2 ประตูค่อยจะได้ยิ้มหวานและเฮเต็มถ้าชนะได้อย่างเดียวยกเย้าเจ้ากันไปครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้เข้าสูตรเข้าแก๊ปเข้าตำราที่เบนเทพบอลชอบมากๆครับอย่างหน้าบ้านหน้าบอลมีการปรับเลยขึ้นถึง 1 ระดับสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้เบนแนะนำให้ยืนพื้นเชียร์ที่สปอร์ติ้งลิสบอนวันนี้จะเปิดบ้านเบียดชนะบาก้าเก็บ 3 แต้มเป็นอย่างน้อยครับต้องบอกว่าถ้าวัดกันด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมาเป็นทางสปอร์ติ้งลิสบอนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากวัดกันครับ 7 เกมหลังสุดรวมทุกรายการไม่แพ้ใครมาเลยแถม 6 เกมล่าสุดรวมทุกรายการชนะรวดทั้ง 6 เกมเลยไล่เลียงมานัดล่าสุดในบอลถ้วยโปรตุเกสครับเปิดบ้านชนะลิโออาฟ 2-0 ก่อนหน้านั้นบุกไปตบอามาดอลล่า 3-0 เปิดบ้านชนะฟามาริเคา 3-1 คุณภาพเกมรุกตอนนี้กำลังดุดันได้ความมั่นอกมั่นใจที่จะผลิตสกอร์ได้ตลอดเวลามาเจอกับบราก้าถ้าวัดโดยภาพรวมผลงานบาก้าดีนะครับแต่ดีในการที่บาก้าเล่นในบ้านตัวเองแต่ถ้าออกไปเป็นเกมเยือน 4 เกมหลังสุดชนะได้เพียงเกมเดียวเท่านั้นคือการบุกไปชนะฟาเลนเซ่มาได้ 1-0 นอกนั้นก็มีแพ้ลิโออาฟมีแพ้เบนฟิก้าและเสมอวิตอเรียกิมาไลในการออกไปเป็นเกมเยือนวัดกันปอนต่อปอนความมั่นอกมั่นใจแล้วยังอยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนแนะนำเชียร์สปอร์ติ้งลิสบอนสวยจะจัดและสวยมากๆครับนี่คือ 3 ทีมเน้นจัดหนักเทหน้าตักในหน้าช่องแยกเน้นแยกเต็งการันตีผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่บวกประกอบไปด้วยสูงเลสเตอร์เจอนิวคาสเซิ่ลนาโปลีและสปอร์ติ้งลิสบอนครับตัวอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้อยากให้พี่ๆ FC ท่านครับเปิดใจแล้วก็ตามเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกันอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับเบนเทบอลปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์เขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้วเสียเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายเสียเวลานิดนึงอ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์และพี่ๆ FC ท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จเข้าครอบครัวฟรีเข้าหมู่บ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ